สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็ได้พบกับดิฉันอรอนงค์ ลำดวนและคุณสุภักดีจงสุขกลางนะคะในรายการโครงการอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็จะมาสาธิตการทำอาหารว่างไทยนะคะ
ค่ะอาหารว่างโบราณด้วยนะคะ ต้องบอกว่าโบราณสักนิดนึงนะคะ
ค่ะนะคะเพราะบางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะน้อยโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยจะไม่รู้จักเลยนะคะหรือว่าคนที่
ค่ะ อายุน้อยกว่าสี่สิบนี่น่าจะไม่รู้จักเลยนะคะ
อายุ เหรอคะ วิตายพวกเราก็เกินสี่สิบแล้วเนอะถึงรู้จักนะคะค่ะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะก็จะมาทำม้าฮ่อค่ะซึ่งอาหารว่างชนิดนี้นะคะก็จะเป็นได้ทั้งอาหารคาวหรืออาหารหวานก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นอาหารคาวเนื่องจากว่าไส้มีรสชาติคาวค่ะ
ค่ะ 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 มีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะมี
แล้วก็นำไปทานกับพวกผลไม้ต่างๆค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าส่วนผสมของม้าฮ่อนะคะจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้ก็ทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
ผลไม้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมอย่างแรกเลยนะคะ มีสับปะรดนะคะ หนึ่งหัวค่ะ
ค่ะเราก็จะเลือกสับปะรด ที่มีลักษณะ
ไม่ฉ่ำมากนะคะ
ค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นสับปะรดเอ่อภูเก็ตหรือว่าสับปะรดภูแลเพราะว่าพวกสับปะรดพวกนั้นเนื้อจะกรอบนะคะเราก็ต้องเลือกสับปะรดพันธุ์ศรีราชาหรือว่าพันธุ์ปัตตะเวียนที่มีขายอยู่ในแถบบ้านเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นเนื้อหมูสับนะคะ สับละเอียดนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ
ค่ะเนื้อหมูนี่ก็ต้องเลือกที่มีเนื้อหมูติดมันสักนิดนึงค่ะเพราะว่าถ้าใช้เนื้อหมูล้วนๆหรือว่าหมูสันในหมูเนื้อแดงมากๆนะคะ
จะแข็งนะคะ
จะแข็งค่ะ
ค่ะ ส่วนต่อไปค่ะ เป็นเนื้อกุ้งสับนะคะ หนึ่งร้อยกรัมเช่นกันค่ะ
ค่ะเนื้อกุ้งนะคะเราก็อาจจะต้องซื้อให้เกินขีดหนึ่งเพราะว่าเราใช้เฉพาะเนื้อหนึ่งร้อยกรัมค่ะอาจจะใช้สักขีดหรือเออโทษนะคะสักสองขีดนะคะแกะออกมาก็จะเหลือประมาณสักขีดหนึ่งขีดกว่าๆนะคะ
แกะเปลือกแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นถั่วลิสงนะคะ คคั่วแล้วก็โขลกนะคะ หนึ่งร้อยกรัมเช่นกันค่ะ
ค่ะถั่วลิสงนี้ก็มีความสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่คั่วใหม่ๆความหอมของถั่วเนี่ยจะน้อยแล้วก็ทำให้รสชาติของ
ของไส้ไม่หอมนะคะ
ไส้ไม่หอมไม่น่ารับประทานค่ะ
ค่ะ ส่วนต่อไปค่ะ รากกระเทียมผักผักชีพริกไทยโขลกนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะนะคะก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะใช้รากผักชีประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็กระเทียมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกไทยนะคะอาจพริกไทยเม็ดอาจจะใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนชาครึ่งก็ได้ค่ะโขลกรวมกัน
ค่ะส่วนต่อไปค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
ค่ะอันนี้ชูรสให้มีรสหวานนะคะแล้วก็ทำให้ไส้นี้มีความหนืดด้วยนะคะมีความเหนียวเล็กน้อยค่ะ
ค่ะส่วนผสมต่อไปนะคะเกลือค่ะหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ
ค่ะเราจะปรุงรสด้วยเกลือเพราะว่าจะไม่ใช้น้ำปลานะคะเพราะว่าถ้าใช้น้ำปลานี่กลิ่นก็จะคาวนะคะก็จะไม่เข้ากันกับพวกผลไม้ก็จะใช้เป็นเกลือป่นแทนค่ะ
ค่ะ จากคาว ค่ะ น้ำ ค่ะ ส่วนต่อไปค่ะมีผักชีนะคะแล้วก็พริกแดงค่ะสำหรับตกแต่งนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายคือน้ำมันสำหรับผัดเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะเราก็ไม่ได้ใช้ส่วนผสมมากนักนะคะ
ค่ะ
เอ่อมีผักชีมีพริกแดงไว้แต่งแล้วนะคะแล้วก็มีน้ำมันสำหรับผัดสักนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ในปริมาณน้ำมันสำหรับผัดนี้นะคะก็ไม่มากนักนะคะประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะเราต้องนำนะคะเนื้อหมูเนื้อกุ้งนะคะมาคลุกเคล้ากันก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องนำเนื้อสัตว์ทั้งสองอย่างนะคะวันนี้ถ้าเราไม่ใช้เป็นหมูนี่เราอาจจะใช้เป็นไก่ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ทานหมูนะคะค่ะ
ค่ะ ไม่ทานหมูค่ะ
เราก็จะนำหมูนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะแล้วก็เนื้อกุ้งหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ค่ะหมูกับกุ้งนะคะสับให้ละเอียดนะคะแล้วก็มาคลุกกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ครึ่งหนึ่งนะคะของที่เราเตรียมไว้ค่ะ
ค่ะ เราเตรียมไว้สองช้อนนะคะเราก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อให้ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะกับเนื้อสัตว์เนี่ยเข้ากันแล้วก็มีกลิ่นหอม คือเราก็จะหมักเนื้อสัตว์ด้วย รากผักชีกระเทียมพริกไทยก่อนค่ะ ค่ะคลุกหมูกับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยให้เข้ากันนะคะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อได้ส่วนผสมที่เราคลุกเคล้ากันแล้วนะคะเราก็จะนำส่วนนี้ไปรวนนะคะ
ค่ะ
รวนนี่คือไปถ้ามีกระทะเทฟลอนนี่ก็คือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะ
ค่ะถ้าใช้กระทะธรรมดาอาจจะใส่น้ำมันนิดนึง
เหยาะน้ำมันนิดนึงค่ะ
ค่ะเราคลุกให้เข้ากันนะคะแล้วก็นำเนื้อสัตว์ มาตั้งมารวนในกระทะที่เราตั้งไฟไว้นะคะรวนเพื่อให้เนื้อสัตว์เนี่ยแห้งแล้วก็มีความหอมด้วยนะคะ
นี่เราก็จะได้กลิ่นหอมของเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็รากรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะที่เราคลุกเคล้าในตอนแรกส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ รวนเพื่อให้เนื้อแห้งสักนิดนึงนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้รวนจนแข็ง
ค่ะ จนแข็งค่ะ
ค่ะ
รวนแค่พอสุกนะคะ
ค่ะ แล้วเนื้อจะได้มีความหอมนะคะ
ค่ะ
จะได้ไม่คาวเวลาที่เรานำไปผัดนะคะ ถ้าใช้กระทะธรรมดาก็อาจจะต้องใส่
เหยาะน้ำมันนิดนึงนะคะ
น้ำมันนิดนิดหน่อยนะคะ ม้าฮ่อนี่เราสามารถที่จะทำเก็บไว้รับประทานได้นะคะ ถ้าทำไว้อาจจะไม่ได้ใส่ถั่วไปเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เราจะผัดเฉพาะ
เนื้อกุ้งค่ะกับ
เนื้อสัตว์ค่ะ กับรากผักชีแล้วก็น้ำตาลไว้ก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแห้งๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้สุกมากนะคะ ที่สำคัญก็คือจะมีกลิ่นหอมของเนื้อสัตว์แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ
ค่ะ ถ้วยด้านนู้นนะคะถ้วย
ค่ะ นี่นะคะรวนเสร็จแล้วก็จะเก็บส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้อง ผัด
ผัดไส้นะคะ
ค่ะผัดรากผักชีกระเทียมพริกไทยกับน้ำมันพืชนะคะ ให้หอม ค่ะใส่น้ำมันพืชแล้วก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะที่เราเหลืออยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ที่เราเหลือไว้นะคะ รากผักชีเราจะใส่พร้อมน้ำมันเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ผัดให้หอมค่ะ
เวลาที่ผัดนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงเกินไป
ทำให้ไหม้ได้ค่ะตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ
จะไหม้ซะก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บเราแข็งสักนิดนึงนะคะเพราะพอดีเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะเลยเป็นก้อนหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวเรา เมื่อกี้เราลืมหั่นนะคะ ถ้าเราหั่นไว้นิดหนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะไฟไม่ต้องแรงมากนะคะเดี๋ยวพอน้ำตาลละลายดีเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ เราจะเคี่ยวให้ส่วนนี้มีความเหนียวนิดหน่อยนะคะ
ตามด้วยเกลือเลยนะคะ
ค่ะ
เริ่มเหนียวแล้วนะคะ ส่วนผสม
ค่ะเราก็จะใส่เนื้อหมูกับกุ้งที่รวนไว้ค่ะ
เรารวนไว้ค่ะ
เวลาผัดก็อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ
ไฟอ่อนๆนะคะ
ค่ะ ไส้ของม้าฮ่อก็จะมีลักษณะคล้ายไส้สาคูไส้หมูนะคะ แต่ว่าต่างกันตรงที่สาคูไส้หมูจะมีหัวผักกาดเค็มหรือว่าหัวไชโป๊เนี่ย
ค่ะ
ใส่ลงไปในส่วนผสมแล้วก็มีหัวหอมด้วยนะคะแต่ม้าฮ่อเนี่ยถ้าเป็นไส้ของม้าฮ่อที่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใส่พวกหัวหอมนะคะเพราะมันจะเป็นน้ำเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะไชโป แต่รสชาตินี่ใกล้เคียงกันเลยนะคะ
ค่ะก็จะคล้ายกันแต่ว่าจะไม่แข็งเหมือนไส้สาคูไส้หมู
สาคูค่ะ แล้วทำไมถึงชื่อว่าม้าฮ่อคะอาจารย์มีประวัติเล่าสักนิดไหมคะ
อืมไม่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 ทราบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ยังไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าม้าฮ่อนะ
ค่ะ เพราะชื่อนี่ทำให้คนสงสัยนะคะว่าทำไมถึงชื่อม้าฮ่อ
หรือว่าอาจจะอร่อยจนต้องแบบขี่ม้าฮ่อมากินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อย่านะคะอันนี้ไม่ใช่ประวัติค่ะอันนี้มั่วค่ะ
ยังไง ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดทราบประวัติก็ถ้าจะ
พูดมั่ว ค่ะเล่ามาเล่าให้ฟังได้นะคะ
ค่ะเล่าสู่กันฟังได้นะคะเพราะว่านี่อันนี้น่าจะต้องไปค้นประวัติศาสตร์มาเล่าเลยนะคะเพราะว่าเป็นอาหารโบราณ
เผื่อมีท่านผู้ชมที่ ค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะมีที่มานะคะในการตั้งชื่อ
ค่ะ
ของอาหารเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ทราบไม่ได้ไปศึกษาไว้ ค่ะนี่ค่ะเริ่มเริ่มเหนียวแล้วนะคะเราก็จะใส่สังเกตได้จาก
น้ำตาลจะเป็นฟองขึ้นมานะคะ
ค่ะจากน้ำตาลเป็นฟองหนืดๆนะคะ ค่ะแล้วก็เริ่มข้นๆนะคะเราก็จะไม่ได้เคี่ยวจนแห้งมากนะคะเพราะว่าตอนใส่ถั่วลงไปเดี๋ยวจะแห้งอีกค่ะนะคะลักษณะเป็นฟองเดี๋ยวช้าๆนะคะเราก็จะใส่ถั่วลิสงลงไป
ถ้าท่านผู้ชมที่ทำเยอะๆก็คือยังไม่ต้องใส่ถั่วลิสงใช่ไหมคะ
ค่ะจะทำหมายถึงว่าถ้าทำจะเก็บไว้ทานนะคะ
เก็บไว้ค่ะเก็บไว้ก็
ก็อาจจะยังไม่ต้องใส่ถั่วลิสงลงไปทีเดียวเพราะว่าถ้าใส่ถั่วลิสงเนี่ย ความอร่อยก็จะน้อยลงใช่ไหมคะหมายถึงว่าถ้าเราเก็บเอาไว้ค่ะ
ค่ะถั่วจะไม่ ค่ะถั่วก็จะไม่กรอบนะคะ
ค่ะแล้วก็จะไม่หอมถ้าทำเอาไว้นะคะเวลาที่ผัดหมูกับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วนี่นะคะเราก็ตักขึ้นมาแล้วเวลาที่เราจะทานนะคะเราก็ นำมาเข้าไมโครเวฟหรือว่านำมาอุ่นสักนิดนึงก็ได้แล้วก็ใส่
ค่ะ
ถั่วลงไปนะคะส่วนที่ผัดนี่เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ
เพราะตอนนี้ยังร้อนอยู่ก็จะดูเหมือนแฉะนะคะแต่ว่าถ้าเราปิดไฟแล้วตั้งไว้สักครู่หนึ่งก็จะแห้งลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะแห้งค่ะก็จะเหนียวได้ที่พอดีเลย ค่ะนี่นะคะลักษณะของ อาหารที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็จะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะแฉะนิดนึงนะคะ จะไม่เหมือนไส้สาคูที่ปั้นได้นะคะเราก็จะดับไฟเพราะว่าพอเย็นแล้วนะคะน้ำตาลก็จะ รัดตัวนะคะก็จะแห้งขึ้นนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
แห้ง
นะคะก็จะมียังเหลวอยู่เดี๋ยวพอแห้งนะคะก็จะพอเย็นนะคะก็จะแห้งขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ไปส่วนนี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวเราจะต้องมาเตรียมผลไม้ที่เรารับประทานด้วยกันกับมา